ตอนนี้มาดูด็อกต้อนเป็ด เป็ดมีอยู่ประมาณ20ตัว
จริงอ่ะ
จริง
20ตัวที่ไหนเอาตรงนี้พอไหม
นี่ไงเป็ดมีตรงนี้ไง เอาไปดิ
นั่งตรงนี้
เออไป นั่งในน้ำก็ได้นะ
เดี๋ยว ขอนั่ง
สายืนตรงนี้ก็ได้
น้องแทบจะไม่เห็น
เอาแม่อย่าไปนู่น
เหมือนดีเซลเลย
ไหนเออเหมือนดีเทลเหมือนก็เหมือน
ลายลุงลังมากเลยอ่ะ
เอาชี้ เอาไปไหนอาชี้ไปไหน
ชี้ไปทางนู้นไปนู้นอย่าวิ่งไปเหยียบขี้มัน
ไม่อยากเชียร์
ไปทางนู้นตรงโล่งๆนู่น
ขอหน่อยดิ ตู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 เย้
มันจริงๆไม่รู้ว่า
ขอหน่อยดิ
แม่ถ่ายรูปเลยอาชี้ถือไว้ป้าจะถ่ายรูปให้ ชี้อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวมันวิ่งไล่
ห้ามให้เอาออกนะ
ไม่เป็นไรชี้ถืออ่ะ
ป้าถือดิ
มันจะกระชากนะเราไม่อยู่หรอก
ป้า
โอ้ย เดี๋ยวขอชั้นอันหนึ่ง
ไม่ต้องโวยวายไม่เป็นไรก็แม่บอกให้ชี้ให้ป๊าป๊าแล้วชี้ก็อย่าวิ่ง
เอาเหลือให้อันหนึ่ง
ใจเย็นๆนะ
เอาว่าไว้
โน่นโน่นโน่นตัวโน่นตัวโน่น
ว่าที่จะเก็บไว้
ถ่ายรูปแม่
ถ่ายหน่อยอ่ะ นี่เอานี่เอานี่เอานี่อ่ะ
กล้องก็มองไม่เห็น
ย้อนแสงก็ได้มองไม่เห็นนะ
ใช่ไม่ค่อยชัดแล้วก็ ถ่ายเขานี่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 
นี่ยืน
ตรงนี้ นี่มาก่อนถ่ายกับแม่ก่อนเร็ว ชี้มาถ่ายกับแม่ก่อนเร็ว ชี้มาถ่ายกับแม่ก่อนเร็ว3 2 1มาทางนี้เร็ว ชี้มานี่
ได้บัตรมาเยอะเลย
โอ้ตอนนี้ได้บัตรมาแล้วครับ
มากับแม่
เอาเราไปแคมป์มาเราไม่ได้มา
ชี้มาแล้ว
มีด็อกด้วย
เออมี dog ด้วยเราจะไปดู dog กันนะครับวันนี้
อยากไปดูด็อก
วันนี้ชี้เท่าไหร่ละ7 ขวบกว่านะ
7 ขวบวันนี้
อยากไปดูด็อก
เออไปดูนี่ไง
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เอ้ยอยู่ที่ลานอ้อนฟ้า
เซนเนอรี่ ฟาร์ม
อยู่เลยนะครับ
นี่ไม่ใช่ผ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ราชบุรีนะครับผม พอดีมาค้างคืน
อันนี้ของเด็กใครเดินไม่ได้ก็นอนบนนี้
ที่แคมป์นิดนึง อ่ะชี้นั่งเดี๋ยวมาเข็นให้
ไม่ต้องเช่า
อุ้ย150 บาทนะนี่150 บาท
จะไปดูด็อกก่อน
อธิบายด้วยอธิบายด้วย ในนี้มีอะไร
แล้วก็ไปเล่นม้าหมูนะคะ
ในนี้มีอะไรบ้าง
มีโชว์กายกรรมแกะ
แล้วก็โชว์ด็อกค่ะ
โชว์สุนัขต้อนเป็ด
สุนัขต้อนเป็ดโอ้โห
ป้อนข้าวเป็ดเหรอ
การสาธิตตัดขนแกะ
สาธิตตัดขนแกะ
ตัดจนขนไม่มีอ่ะ
บรรยากาศข้างในเป็นไงบ้างคะไหนเราพาดูหน่อยนะคะโอ้โหบรรยากาศข้างในก็ดีเลย
มีส่วนลดด้วยนะ
เป็นเหมือนแบบเป็นฟาร์มหน่อยนะครับ
เดี๋ยวบอก
นี่
ดูดิดูข้างหลังดิแม่
มีรถขนฟักทองด้วยชิ
มีให้เล่น
อ้าว มีหมูชิหมูป่า นี่หมูป่าหมูป่า มันตื่นนะชิ
ทำไมไม่ให้อ่ะ ไปดูข้างหลังก่อนดิ
อ้าวแกะกายกรรมแกะกายกรรม
ช่วยดูหน่อยดิ
แกะ
อันนี้
ไปดู
กายกรรม
บ่ายอะไร
ข้างหลัง
บ่ายสอง
เฮ้ยมาแพะที่มีมาแพะด้วยมาแพะมาแพะ ข้างในก็จะบรรยากาศอย่างนี้ครับเหมือนแบบอารมณ์เหมือนคาวบอยนะครับเหมือนแบบ เหมือนในหนังต่างประเทศเลยนะนี่ข้างใน
บ่ายสองสี่สิบห้า
นี่มีประตูแบบ เหมือนหนังเหมือนในหนังเลยครับ
เนี่ยที่เล่นได้หมดเลย
แบบที่เขาจัดละครกันที่ต่างประเทศเลย มียิงปืนด้วยนี่ กระเด็นเลยกระเด็นเอาไปไหน
เล่นตรงนี้
นี่มาแค่
เอาแพะเอาไป ไปทำอะไรก่อน
เดี๋ยว รอโชว์มันบ่ายสองสี่สิบห้านี่บ่ายสองยี่สิบแล้วไง
เล่นเกมตรงนี้เหรอ
เล่นได้หมดเลยทุกอย่างเนี่ยเอาชี้ซื้อมาหมดแล้ว
จะเล่นลูกโป่งไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยปลายิง
เอาไว้ยองยิง
ไอชียิงให้ชียิง
ด้วยกันได้ไหม
ได้
สลับกัน
ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ตลอด
สลับกับฟ้านะ ยิงด้วยกัน
ตุ๊กตาตัวอะไร
ฮะ
เจอตุ๊กตาไหน อะไรทำไงต่อเสียตังค์ไหม
ไม่เสีย
แต่ว่ายิงด้วยกันดิ
เดี๋ยวให้ชี้ยิงก่อน
อันนี้ต้อง
อ๋อยังไงนะ <laughs> สางงง
ได้เล่นอย่างอื่นก่อน ว้าว ป้าปาก่อนดิ
ข้ามฟากข้ามฟากไม่เป็นไร
ป้าปาดิ
ฟ้าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มาดิ
แตก5 ดอกได้ตุ๊กตา เราหมดสิทธิ์แล้ว
แม่ปลา
ไม่เอาพี่ปาเลย
ปลาไม่โดนอ่ะ
ระวังโดนพี่เขา
แม่นปะ
อ่ะ
เราน่าจะลองชุดบาสดูนะ
ฟ้าดีกว่า อยากลองเตะอันเนี้ย อันนั้นคืออะไร แต่บอลเตะได้
เดี๋ยวที่รอให้ปลาชุบบาที่แม่ว่าเล่น
โอ้ยไม่มีอะไรง่ายหรอกงั้นก็ตุ๊กตาหมดไปหลายอันแล้ว
ได้ ได้ดิ
อันนี้คือบัตรอะไร
บัตรรอดู
ก่อสร้าง
เล่นเกมแล้วแลกคูปองตรงนี้ก่อน
อ๋อแลกคูปองก่อน
เอาบัตรมาแลกคูปองตรงนี้ก่อน
อ๋อเราต้องแลกคูปองก่อน
เกมค่ะ เกมไม่รวมธนูและช้อนไข่นะคะ สามารถเล่นยิงปืนแล้วก็บูธงานวัดด้านนั้นได้หมดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่รวมยิงธนูกับช้อนไข่
เล่นได้หมดเลยเหรอ มีอะไรให้เล่น
นี่ต้องขี่ม้าแคะแม่ว่าไม่รวมยิงธนูกับช้อนไข่
ฮะ
เนี่ยอันเนี้ยมันหมุนแบบนี้ได้เลยเนี่ยแต่ถ้าเกิดไอ
เล่นได้หมดเลย แต่แล้วมันก็กลับให้เรา
ไม่ DJI มันช้ามันหมุนแล้วกล้องมันไม่นี่
บอกว่าได้หมดเลยยกเว้นยิงธนูกับช้อน
ยิงธนูไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
จะเล่นก็ยื่นให้เขา ตัวเอาไปยื่นให้เขาเลยยื่นให้เขา
ไหน แล้วบอกก็ยิงกับชี
มา จะยิงนะ
ยิงยังไงอ่ะ
ไม่แน่ใจนะจุดไม่แน่ใจ
ไม่อยู่แล้ว นี่คืออะไร
เราใส่ลูกกระสุนตรงนี้
จุงไม่แน่ใจอ่ะ จะเอากี่ตัววันนี้
เจ้าห้าหก
อันนี้เอา
เอากี่ตัว
จุมไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวโดนยิงโดน
อ่ะสิเดี๋ยวรอก่อน
ป๋ายิงให้ดูก่อน
โดนพี่เขานะเน่า
เอาตัวไหนดีชิ
เอาตัวไหนก็เอาเถอะ
ตั้งตัวล่างกันนะ
เออ
เอาแล้วนะครับ โอ้ไม่โดนตาชี้แล้วตาชี้แล้ว
โอ้สุดยอดเลยชิ
ตาชี้เล็งแล้ว
ก็ชีไม่เดิน
มีทั้งหมดให้กี่ลูก3 4 5 7ลูกมีทั้งหมดให้7 ลูก
อ่ะชี้ กดตรงนี้นะ
เออฮะ
เล็งเล็งเล็งเอาตัวไหนก็ได้
มันยิงยังไง
เอาตัวเอามือเอาตรงนี้
ยังไม่ทันเลย
ยังไม่ทันเล็งเลยเทอร์โบ
ยิงไปแล้ว
ยังไม่ทันเล็งเอาใหม่มา
ก็อยากยิงแฮะ
เอาใหม่มา
ยิงให้โดนนะ
อ่ะ
นี่สำหรับผู้ใหญ่หรือสำหรับเด็ก
จับเลยจับเราจะถนัดมือไหนเนี่ย
ให้แบบว่ายิงดิ
ซ้ายซ้าย
ลองตัวนู้นแล้วกันนะ โอ้
มาตามแม่มาก่อนไปเลย
ไอช้างไอช้าง ไอช้างอยากลองเว้ย
ไปเด้
แต่ต้องเล็งที่ตัวมันใช่ไหม แล้ว เพราะว่าต้องเล็งข้างล่าง มันถึงจะโดน
ค่ะเรา
ถ้าเล็งตรงตัวแล้วมันจะไม่โดน
อืม
ต่อไปตาช้างแล้วนะครับนี่
แม่จะเอาให้ชี้ให้ได้เลย
โอ้ช้างเอาจริงช้างเอาจริงช้างเอาจริง
เอาจริงนะ
ช้างเอาจริงครับ โอ้
โดนเลย
ไม่มีใครหล่นเลยสักตัวหนึ่งทุกคนไม่มีคนหล่นเลย
ต้องยิงเฉียงๆอย่างนี้ดิ
ทุกคนไม่มีคนหล่นเลย
อ่ะ
อ่ะ
เล่นอย่างอื่นดีกว่าไหม
เอาจริงนะลง แล้ว
ได้สองลูกอ่ะ
เดี๋ยวท่านจะเล็งแบบไม่โดนตัวมันนะ
โยนเล็งเอียงอย่างเงี้ยเน่าเนี่ยเอียงไปอย่างเงี้ย
เราจะ
อุ้ยเกือบเด้งใส่ตาชี้ถอยออกมา
โอ้เกือบโดน เล็งข้างล่างขึ้นข้างบนอ่ะต้องเล็งข้างล่างนี่เลยเล็งแบบไม่โดนมันอ่ะ
ขอหน่อย
ระวังโดนตานะชี้ออกมานะเมื่อกี้เกือบโดนตาชี้นะ
เดี๋ยวสองลูกสุดท้ายละ
อ๋อ แล้วอีกลูกสุดท้ายขอ
อ่ะ
ลูกสุดท้ายใครจะเอาอ่ะ
อาทิตย์อ่ะ เล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อน ขึ้นมาแล้วโอ้โหยังไม่ทัน
โอ้ย
ยังไม่ทันเล็งเลย
เล็ง
<laughs>
<laughs> ยิงแล้ว
ให้ช้างอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะ เดี๋ยวชี้จะยิง
ไม่มีเยอะมากเลยจะเล่นอะแต่มันจะไปเล่นอย่างอื่นนี่มันได้ของดีกว่าไหม
อ่ะเล่นอย่างอื่นเนี่ย
อ๋อแม่ยิงให้ชี้
ช้างช้างละ
ไม่ต้องโดน
เล็งอย่าโดนตัวมันนะ ถ้าเล็งตัวมันจะไม่โดน
บ้าน
จบเลย จบเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
หลายอยากเล่นปลานั้นอ่ะ
ไม่โดนเลยนี่
ปลาไม่ปลาโป่งอะ
ที่ยิงอยู่ก็ไม่มีใครโดนเลยนะ
อันไหนปลาโป่ง
ไม่ยากอะเนี่ย
เออ ไม่ได้ไม่ได้
เดินไปให้เขาเลย
สองอันเหลือง
เนี่ยมีหมดเนี่ยเล่นได้หมดเนี่ยจะเล่นกี่รอบ
หมายถึงอันเนี้ย
ได้ฉีดได้ทุกอย่างอันเนี้ยสีฟ้า
หมายอ๋อปลาก่อนนะ
ไม่มีซ้อมเนาะ
ตอบนี่ไงเดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยวะ
ใครปาก่อนเฮ้ยทีเล็งดีๆนะ
เอาอันไหนกองไหนก็กองนั้นกองตรงกลางเนี่ย
กองนี้กองเอากองนี้
อ่ะ
เออ
มาเร็วเขาต่อคิวอยู่ จริง
โอ้ย
จบแล้ว
โอ๊ย
โอ้โห
อันนี้คืออะไรอ่ะ
จบเลยจี
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือโยนบอลให้ลงรอเดี๋ยวก่อนรอต่อบาสก่อนแม่ไปซื้อบาสแม่ซื้อบาส
ดูแกะดีกว่าดูแกะ
เอาได้
โอ้ ชี้มาดูนี่ดูตัวนี้นี่
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงตัวนี้ไง
ต้องทำอะไรอันเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
แบะ
รูปมัน
โอ้ยว้าอันนี้
แม่
ของปลอมนะ
จริงอ่ะ
เอาลงชี้เอารองเท้าคู่นี้กลับบ้าน
โอ้ยน่ารักอ่ะ
มายังปาบาสก่อนเร็ว
ปลาโป่งปลาโป่ง
ไหนอ่ะ
ได้ห้าแตกห้าแต่บล็อกสีเดียวกันนะคะ
สีเดียวกันนะ
อุ้ยตาป๊าป๊าตาแม่
จบแล้ว ไม่ได้อะไรแล้วเนี่ย โอ้นี่จบเลยยิ่งไม่ได้
ตาป๊าป๊าแล้ว
คนละอัน อ่า
อุ้ย
โอ้จบแล้ว
<laughs> ปักให้
ไปไง
เดี๋ยว
อีกการหนึ่งอีกการนะให้ชี้เลยชี้เลย
อะไรเอาเลย
โอ้ยข้ามฟากข้ามฟากข้ามฟาก
สีสุดยอดเลยอ่ะ นี่มือมา
อยากเล่นอีกอ่ะ
ข้ามฟาก พอแล้วพอแล้ว
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ซื้ออีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ซื้อแล้วไปเล่นให้อาหารนู่นไป
ได้ไหมนะ
ให้อาหารแกไป
ได้ไหม แม่ต้องไปเรียนฟุตบอล
ได้กี่ครั้งเนี่ย
สี่
ป๊าป๊า
โอ้ เหลืออีก3ครั้ง
โอ้ย
โอ้เหลืออีก2ครั้งฮะโอ้ไม่
ขอได้
ที่ลองดูอ่ะ
เออ โอ้ย
โอ้จบเลย
หนึ่งครั้งไม่ได้อะไรอยู่ดีไม่ต้องซื้อหรอกแล้ว
ลองดูก่อนลองดูก่อน แรงเลย มันไม่เข้ามันเป็นแบบ
เฮ้ยเกือบ
มันไม่เข้าอ่ะ
ไม่อะไรเหลือเนี่ย
เหลือ
มันเป็นแบบว่าเขา
อัน ที่จะดูอันนั้นอ่ะ
หลอกไว้แล้ว
อันนี้คืออะไร ให้แกเหรอ
ให้อาหารแกได้นะ
เอาตั๋วนั้นไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้มันต้องเล่นเกม
อ๋อเล่นเกมอย่างเดียวเลยเหรอ
นี่มานี่ก่อน
นี่ไม่เลี้ยงอาหารแกะแน่นอน
ห่วงใช่ไหมห่วง
เออยอมไม่โดนตายไม่ดี
โหห่วงเด้งนะเนี่ย
เนี่ย
หนึ่งเกมอ๋อมีเกมสองเกมใช่ไหมคะ
ที่จะเล่นสองเกม
เอาลูกบอลกันนะชิมาโยนลูกบอลนะ
โหเข้าเบอร์โอ้โหมาถึงไม่ฟังอะไรเลยโยนก่อนเลย
อุ้ย
ต้องโยนให้ลงเลขใช่ไหมคะ
อุ้ย
เลขอะไรเป็นเลขอะไรอ่ะ15ได้15คะแนนได้ทิชชู่ ใจ9แล้วเต่า
ไม่มีเลข
อุ้ย
ชี้
โอ้โหเกือบได้ 8
อุ้ยเกือบได้แปด เอาโยนห่วงเหรอ
โยนห่วง
โยนห่วง
โอ้โห
โยนห่วง
มันจะยากอะนะน่ะแล้วโยนเข้า2ช่องได้รับตุ๊กตา
โอ้โหมีเจ็ดห่วงเลยเหรอ
เออจะโยนให้หมดเลย
ใจเย็นใจเย็น อ่ะ ใจเย็นครับ
สี่ห่วงรับทิชชู่
โอ๊ยห่วงหนัก
5ห่วงรับตุ๊กตา
โยนแล้วนะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้
เฮ้ยฟ้าได้ได้ไหม ความหวังที่ฟ้าไม่ได้ตัวอย่าง
มันไม่ง่ายนะมันไม่ได้ง่ายนะเนี่ยดูดิ ไม่ง่ายนะเนี่ย
โอ้ย
ไม่ง่ายนะอ่ะแม่ลองห่วงสุดท้าย เนี่ย
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ซ้อมก่อนก็
ไม่ได้สักอันเลย
เอาไปให้
เตะบอลเนี่ยเตะบอลเตะบอลได้ยังไงเตะบอล
อยากเล่นกระป๋องอีกทีอ่ะ
กระป๋องไหนเอากระป๋องกระป๋อง
เตะบอลดีกว่าเตะบอลดีกว่า
กระป๋องเราต้องอยู่มันให้ได้เลย
โทษนะครับไอ้ให้อาหารอันนี้เอานี้ไปแลกได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม อ๋อที่พี่มีเข้ามาอ๋อโอเคค่ะ มาเชีย
โอ้ชิ เฟี้ยง2ลูกเลยทีเดียวดีกว่า
ไม่ได้
แม่ขอเพียงลูกหนึ่งก่อน
เออเปลี่ยน
อีกกระป๋องนึงมันมีน้ำอยู่ไม่หล่นหรอก
ใช่ไหม เยี่ยไม่โดนเลยโอ้ยชี้
อ้าวล้มหมดเลยอ่ะ
เลือกเลย
อะไรนะ
ฮะ
เอาเลือกเลยได้ชี้เลือกเลยอุ้ยดี
อ้าวอูชิ <laughs> ชิเฟี้ยงเองอะเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ย
ได้ตัวไหนเนี่ย
โอ้เบาๆเองอ่ะ
ได้ทุกตัว
โอ้
ชี้สุดยอดเลยอ่ะโอ้เก่งว่ะ
ตัวข้างหลังได้ไหม
โอ้ยสุดยอดเลย
ฮะ ไม่ได้แล้วเฉพาะข้างบนข้างหลังได้ไหม อ๋อไม่ได้ไม่ได้
อ๋อแหมได้ยาวข้างหลังอะ
ไหน
เก่งอะเนี่ย
โอ้เก่งเก่งอันนี้โอ้ดีถ่ายพอดีเลยเนี่ย
แม่กับป้า แม่กับป้าช่วยไม่ได้สักอย่างเลย
โบโบถ่ายโบโบเฟียงเองนะครับเมื่อกี้
เอาอันนั้นอะแพนกวิน นะเสียงบัว
สีชมพูหรือว่าสีส้ม
อันนั้นแหละสีส้ม
สีส้มใช่ไหม
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ดูเกมเป็นเพนกวินแม่งดูไม่ออก
นี่โอ้ได้ เองด้วย
เก่งว่ะ
โอ้ได้เองนะครับ
ยอดเลยเอายังไม่หมด
สุดยอด
ไปเล่นอะไร
ดี
อีกสองอย่าง
ปลาป่องอีกทีได้ไหม
ปลาโป่งไม่เอาอะ
เตะบอล
ชี้ได้ปลากระป๋องชี้น่าจะปลากระป๋องอีกนะ
สุดยอดเลยอ่ะ ตุ๊กตาเหมือนเดิมไง
ลูกบอลบ้างไหม
ลูกบอล
เอาตุ๊กตาตัวใหญ่ดีกว่า
ไหนอ่ะ
มาโผ
อาปลาป่อง
ต้องค่อยปา
ขออีกทีนึงได้ไหม
อะไรอ่ะได้เหลือสองอันไง
ปลาป่อง เหลืออีกสองอันจริงอ่ะ
ก็ได้อีกสองเกมเขาเล่นเกมอะไรอ่ะ
อ๋อทำไมเหลืออีกสองอันอ่ะ ไม่เอาดีกว่าปลาโป่งซื้อ
ที่มันได้ง่ายสุดแล้วนะอย่างอื่นแบบอันนั้นคืออะไรอ่ะ
อยากปลากระป๋องอีกทีอ่ะ
ปลากระป๋องอ่ะ
เออ
ตีบอลไม่มากครับที่ชอบปลากระป๋องอ่ะ
ติดใจติดใจ
แกะยื่นบัตรได้เลยครับหรือว่าป้อนนมลูกแกะก่อน ครับนมป้อนลูกแกะในคอด้านหลังลูกค้าสนใจชมโชว์ตัดขนแกะก่อนนะครับ
วันนี้ลูกแกะ
ถ้า โชว์ในโรงโชว์ห้องแอร์ลูกค้าสามารถเดินตรงเข้าด้านใน จะเป็นโชว์ด้านในห้องแอร์นะครับชมโชว์ก่อน ไป245
ชี้
ใช่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนั่งเต็มครับเดินตรงเข้าอุโมงค์เลยครับ
เอาไปเร็วๆ ขอบคุณนะคะ
โอ้ยตัวมันเริ่มเลยชิ
มาแพนด้า จะขอเวลาให้น้องสำรวจพื้นที่แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะครับแพนด้าพร้อมยัง โอ้วนไปครับหนึ่งรอบ ไม่ได้ทีมครับ มาแพนด้าหนึ่งสองโอเค
โอ้ยมาแล้ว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 
มาแล้ว มาไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นก็ยังนำมาเลย ค่อยๆมาครับแพนด้าครับ มาอีกนิดนึงครับ ถึงแล้วก็กลับทักทายหน่อย ขอสนุกให้น้องแพนด้าอีกครั้งนะครับ น้อง
ท่านได้ศึกษาและสัมผัสอย่างใกล้ชิดกับการทำงานของเราและสัตว์ในฟาร์มค่ะ
ไปเซล
ขอให้ทุกท่านงดใช้เสียงดังและงดใช้แฟลชในการถ่ายภาพตลอดการแสดงนะคะ
ไม่
เพราะโรงโชว์ของเรามีขนาดเล็ก
นั่งก่อนนั่งก่อน นี่เดี๋ยวแกะจะเดินขึ้นมาตรงนี้
เพื่อเน้นให้ทุกท่านได้สัมผัสกับนักแสดงอย่างใกล้ชิดที่สุด
จริงอ่ะ แกหายไปไหน
และเสียงหรือแสงแฟลช
เดี๋ยวมาเขายังไม่มา
ทำให้เขาตกใจได้ค่ะ และในโอกาสนี้เราขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการ และพร้อมรับชมโชว์สุดพิเศษจากตัวแทนที่แสนน่ารักของฟาร์มเรากันได้เลยค่ะ
โชว์สุดพิเศษ อธิบายให้ ท่านผู้ชมฟังด้วย
เฮ้ย แกะจะมาแล้ว
แกะจะมาแล้ว
ไม้ขนปัดขนแกะ
เออใช่ ใช่แล้ว
คือการจัดท่านั่งที่ปลอดภัย และทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะ และล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบ ซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ 3 จุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขนนั่นคือ 1. ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ 2. อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ 3. เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีด 4 ใบและหวีรอง 13 ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และรองเท้ามอกกาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับหันด้านข้าง และเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง จากนั้นจะจัดแต่งทรงผม แล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ
อืม
ครูฝึกจะทำการล็อกข้อศอก
ว่าไง
ตัวในไม่ได้กินตัวไหนบ้าง
อะไรของเขาเนี่ย
ตัวไหนไม่ค่อยได้กินบ้างอะ
โอ้ย
ผมมากินทุกตัวแหละดาว
โอ้ย
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เข้าไปข้างในได้ด้วยเหรอเนี่ย เข้าไปได้ไหม เข้าไปได้ไหม
นั่นไงเข้าไปดิ
เดี๋ยวมันลุมชี้นะเข้าไปอ่ะ
ได้ไหม
เดี๋ยวดูพี่เขาดิเขาเข้าไปเอา ไปนู่นหมด
เนี่ยดูโดนลุมนะ
มา ลองเข้า
คุณครูฝึกเราจะตัดบริเวณหน้าท้องนะครับซึ่งบริเวณหน้าท้องนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แกะทุกๆตัวในฟาร์มเลยทำการตัดแต่งช่วงหน้าท้องออกทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าท้องนี้เป็นช่วงที่หมักหมมเชื้อโรคมากๆเลยหากน้องแกะไม่ทำการตัดแต่งออกนะครับอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคหมักหมมได้นะครับ การตัดขนแกะแบบนี้เรียกว่าการตัดแบบสไตล์เทคนิคโบเวนคิดค้นโดยคุณกอตตี้โบเวนนั่นเองครับคอยดูมือซ้ายของครูฝึกเราจะคอยทำให้หนังแกะพวกนี้ตึงครับถ้าหนังแกะไม่ตึงอาจจะทำให้ใบมีดทิ่มคมไปโดนเนื้อหนังของน้องแกะและอาจจะทำให้เกิดบาดแผลได้เลยแต่หากว่าเกิดบาดแผลในการตัดในครั้งนี้นะครับทุกท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าน้องแกะจะเป็นอันตรายเพราะว่าเรามีสัตวบาลคอยดูแลอยู่นั่นเองครับ ขนของน้องแกะที่เราตัดออกมามีสารอยู่ชนิดหนึ่งเรียกว่าสารลาโนลินซึ่งสารลาโนลินนี้ครับจะช่วยให้ผิวของคนเรานุ่มชุ่มชื้นมากๆและทางประเทศออสเตรเลียครับได้นำสารลาโนลินที่ได้จากตัวของแกะหรือว่าขนของแกะไปผสมในครีมรกแกะผลิตมาเป็นครีมรกแกะให้เราได้ใช้กันนั่นเอง
แสดงว่าเขาเอามาทำ
และขนของน้องแกะที่เราตัดออกมานะครับเราก็ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ครับเช่นทำเป็นพรมปูพื้นเป็นไม้ปัดขนแกะหรือว่าเป็นผ้าพันคอซึ่งทางฟาร์มของเรานะครับก็ได้นำขนแกะพวกนี้ครับไปทำเป็นผ้าพันคอนะครับพวงกุญแจขนแกะรวมถึงเซต DIY แกะคอโยกด้วยซึ่งด้านในเซต DIY นะก็จะมีขนแกะแท้ๆให้2แบบด้วยกันนะครับโอเค เอาแค่นี้พอนะครับรอบนี้ ขอเสียงตบมือให้น้องแกะและครูฝึกเลยครับ
ไม่จับตัว
และเมื่อสักครู่นี้ครับที่คุณครูฝึกเรานำน้องเท็กซัสมากระโดดของไฟ
อะไรของด็อกวะ
วิ่งกัน
อะไรของด็อกวะจี
เลยทีเดียว ระวังแหกโค้งด้วยนะครับเอาแล้วเราจะรับจากตัวสีขาวนะรอบที่สองครับมารอบที่สองมาแล้วนะครับโอ้โหวิ่งกันไวมากวิ่งกันไวมากนะครับ
เร็วกว่าหยองอีก
แรงไม่หมดไม่ให้หยุดวิ่งครับผมไปแล้ว
ไอหยองกับไอหวานไม่ขนาดนี้
แล้วก็เป็นการรีบพลังให้สุนัขของฟาร์มเราครับอีกหนึ่งรอบมาอีกหนึ่งรอบครับแถมให้ครับรอบสุดท้ายแล้วอ้อมไปไหนครับครูครับโอ้โหดูตรงนี้
เออ มันจะกัดเป็ดหรือมันจะต้อนเป็ดวะจี
แม่ สัตว์ที่เราจะใช้ต้อนในวันนี้นะครับนั่นก็คือ
มองไม่เห็น
น้องเป็ดฝูงนี้นั่นเองครับนี่เป็ดฝูงนี้นะเป็นเป็ด
อ๋อต้อนเป็ดเข้ากรงวะจี
ที่โตเต็มวัยแล้วนะครับเป็นเป็ดพันธุ์มัดหลาดครับขอไปครับเป็นเป็ดพันธุ์มินิมัดหลาดนะครับส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษครับหัวเขียวคือเพศผู้ส่วนหัวสีน้ำตาลและตัวสีขาวคือเพศเมียนะครับ step แรกที่เราจะให้ทำนะครับคือต้อน ฝูงเป็ดฝูงนี้ครับเข้าไปหาท่านผู้ชมใกล้ๆเลยนะให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นการทำงานของสุนัขของเราอย่างใกล้ชิดเลยไม่มีที่ไหนแล้วนะครับจะได้เห็นการทำงานของสุนัขของเรานะครับอย่าง
มันจะกัดเป็ดนะจี
แกว่ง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 
ใกล้ชิดแบบนี้ครับสุนัขสายพันธุ์ตอนที่เรานำมาต้อนสัตว์นะครับสายพันธุ์นี้
น้ำลายไหล อยากกิน
อยากกินไก่
เขาจะไม่ใช้เสียงเห่าในการต้อน
กินน้ำลายมันอ่ะ
เขาจะใช้เพียงสายตาในการจดจ้อง
จะกินน้ำลาย จะกินเป็ดน้ำลายไหล
การหมอบการคลานเป็นหลักเท่านั้นนะครับ และสุนัขสายพันธุ์นี้สามารถฟังคำสั่งเสียง
อะไรเนี่ย
ได้มากกว่า 50 คำสั่งและสามารถได้ยินคำสั่งเสียงครับได้ไกลเป็นกิโลกิโลเลยนะตอนมาข้างนี้ด้วยครับคุณครูครับตอนข้ามสะพานมาหาท่านผู้ชมด้านนี้ด้วย ให้ทางด้านนี้ได้เห็นการทำงาน
ค่อยๆยุ่ง
เออ
ของสุนัขของเราด้วยครับ คือต้อนหมูเป็ดตัวนี้ครับขึ้นสะพาน
งงอ่ะ
อืม
ช่องแคบทางด้านหน้าท่านผู้ชมนะ
จะกินเป็ดอ่ะ
เอาละครับ มาดูกันครับว่าสุนัขของเราจะสามารถควบคุมหมูเป็ดตัวนี้ครับขึ้นสะพานช่องแคบได้หรือเปล่านะครับปกติแล้วนะครับสุนัขหนึ่งตัวนะครับสามารถควบคุมฝูงสัตว์นะครับได้มากกว่า 500 ตัวเลย
มันได้กินข้าว
แต่วันนี้เราจะให้ทุกท่านเห็นการทำงานของเราครับอย่างใกล้ชิดเลยนะครับอ่ะ
ทำไมอะมันผอมเหรอ กินเนี่ยหุ่นมันเป็นอย่างนี้เอง
มันไม่กิน
มาจะขึ้นครบหรือเปล่าครับมาดูกันครับ ขึ้นไปครบไหม เอาแล้วครับทยอยขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปครบทุกตัวแล้วก็สไลด์ลงมาครับถือว่าทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ 100% เลยนะครับ
เหลืออีกสองตัวอยู่ข้างบน
เออ
ขอบคุณแก๊งดักหน่อยครับที่ให้ความร่วมมือครับขอบคุณหน่อยเร็ว ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ไหน
เออ
ยืนเช็คเป็ดให้หน่อยครับมีครบหรือเปล่าครับ25
เขายกมือไม่เห็นเหรอ
ยกมืออะไร
ตัวครับคุณครูครับตัวไหนมาเช็คดีอ๋อ
ยกมือว่าอะไร
ให้น้องๆมาเช็คครับ
ยกมือขอบคุณอย่างเงี้ย
มาเดินมาเช็คหน่อยครับ2
ตัวนั้นอ่ะ
4 6 8 4 2 6 4 6 8โอเคครบนะครับผม
ดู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